ขอบคุณที่รับน้องไปดูแลนะครับ ออกแล้ว ห้าร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทบรอน งานจาก Raidmax ห้าร้อย เอ เอฟ ครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ มีปุ่มตรงนี้ให้กด เพิ่มพลังความเร็วรอบของพัดลมครับ แล้วก็สายตามนี้นะ นี่ชิ้นนี้นี่ได้ส่วนลดด้วย ได้ส่วนลดนะ ส่วนลดพิเศษ จัดไปสำหรับ ท่านผู้ เอ๊ะ เดี๋ยวประมาณนี้ ท่านผู้สนับสนุนหรือท่านผู้อุดหนุนสินค้าจากทาง Gling-Computer รวมถึงทั้งผู้ติดตามทางช่อง YouTube ก็พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานั้น สองพันสามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สองพันสามสิบหก คน ดีใจมากเลย เหมือนมี สองแสนสามหมื่นหกพัน ล้านคนติดตาม ส่วนน้อง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ล็อกสติ๊ก สวยงามน่ารักออกไว แต่น้อง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ ซึ่งเป็น ที ไอ กลับถูกมองข้าม อยู่นะตอนนี้ ก็ยังคงอยู่ อืม เพราะน้องอาจจะหน้าตาไม่ถูกใจเท่าล็อกสติ๊ก ในทางธรรมชาติ ได้ไม่ใช่ในทางอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ ในทางทั่วไปอะ สากลโลกอะ ก็หน้าตาล็อกสติ๊กก็จะถูกสเปคกับ ถูกสเปคกับผมเนี่ยแหละ กับคนส่วนใหญ่ผมว่านะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีคนชอบน้องกิ๊ก หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ จี ไอ ก็ได้ แต่แค่ยัง ยังไม่เจอ เอ้ย ยังไม่มา เจอน้อง แค่นั้น ถ้าเจอปุ๊บก็อาจจะแบบ จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ ประมาณนี้เลย เราจะใส่ไปในกล่องไซส์ดีนะครับ ซึ่งวัด โอ้ย ได้เยอะ ได้อีกเยอะ ก็ได้อีกเยอะก็ห่ออีกแยะ ได้อีกเยอะก็ห่ออีกแยะ ห่ออีกแยะ แต่ไม่ใช่ห่ออีกและ ประมาณนี้ จุบจุบจุบ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ อ่า ลูกค้าที่รับ ไอ เจ็ด หกพันเจ็ด ไป ผมแพ็คให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ที่เป็นส่งด่วน แม้ว่าผมจะไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ผมก็แพ็คอย่างตั้งใจสุดๆนะ บางชิ้นที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ก็มีหลายชิ้นนะ ก็ตั้งใจแพ็คเหมือนกันครับ แม้ไม่ได้ถ่าย ตั้งใจมากด้วย ขอบคุณที่รับน้องไปดูแลนะครับ พร้อมกับซิงค์ด้วย ขอบคุณครับ แล้วก็ยังมี ไอ ห้า Gen สิบ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ F พร้อมกล่องนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้มีน้องๆใบเล็กๆเข้ามานะครับ เป็น จี ที เจ็ดสามศูนย์ มีรีวิวอยู่บน YouTube แล้ว แล้วก็มี จี ที สองสองศูนย์ ก็มี มี หกสองศูนย์ ก็มีนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย นี่เราลองด้วย bubble ทีหนึ่งที่ข้างล่างนะครับ ก่อนที่จะวางน้อง power ลงไป ส่วนสายนี้ผมจะปล่อยให้เป็นอิสระนะครับ อิสระแห่งชีวิต เพราะว่าสายเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงในตัวของมันอยู่แล้ว อย่าไปล็อกอย่าไปขดมันเลย ไม่อยากบีบอัดขดสาย อ่ะ จากนั้นเราจะป้องกันข้างๆ แบบนี้ มีคนมาถามว่ามีต่อไฟเพิ่มให้การ์ดจอไหม นี่ครับ แปด พิน จะเป็น หกบวกสอง นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็นี่ หกบวกสอง อีกนะครับ แล้วก็ยังมี ซี พี ยู สี่บวกสี่ นะครับ สำหรับ แปดสิบ พัทบรอนลูกนี้นะครับ ล่าสุดมีคอมเมนต์แปลกๆเข้ามาบอกทำไมขายของเรื่องมากจังครับ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบจาก user สำหรับท่านที่ซื้อน้อง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปแล้วนะครับ แล้วก็คำตอบจากอีกหลายๆท่านว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียอะไรยังไงนะครับ ก็ขอให้เข้าใจแล้วก็ไปในที่ชอบที่ชอบนะครับ เอ่อ มีเหตุผลและตรรกะที่ดีก็รับชมช่องผมคุยกันได้ครับ แต่ถ้ามึนๆ เพี้ยนๆมาก็ไม่โกรธไม่ว่าอะไร หัวเราะคุยด้วยฮาๆได้ แต่ก็จะ ก็จะตอบ ผมก็จะตอบแบบตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือตอบแบบไม่ค่อยตั้งใจนะครับ เพราะว่ามันเวลาชีวิตเอาไปใช้ทำสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เทสคอมดีกว่า ส่วนมากก็ใช้พลังงานไปในทางนั้นเยอะแล้ว อืม ไปดูได้ครับ คลิป จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สวยๆเลยที่แพ็คน้องไป เจ้าของน้องก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ น่ารักมากเลยครับ ขอบคุณครับ น่ารัก น่ารัก แต่เราก็เข้าใจแหละ ในโลกมนุษย์เนี่ย เพดานบินไม่มีทางเท่ากันหรอก ถูกไหม นกปิโกปิโก้จะมีเพดานบินเท่านกอินทรีมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม นกเป็ดน้ำ เขาก็อาจจะเก่งที่อยู่ในน้ำนะ นกว่านกเป็ดน้ำอะไรเงี้ย นกปิโกปิโก้ก็เก่งในภาคพื้นดิน จิก เออ แต่ส่วนอินทรีกับเหยี่ยวก็จะเก่งบนอากาศ เพราะฉะนั้นเมื่อเพดานบินไม่เท่ากัน ก็ ก็คุยกันไม่รู้เรื่อง อืม ประมาณนี้ ก็ให้ไป ให้ไปที่อื่น ให้ไปหาคนที่คุยด้วยรู้เรื่อง ผมว่าน่าจะมีนะ แถวแถว แถวแถวที่ท่านเฮดิสคุมอยู่อ่ะ อืม ให้ไป ให้ไปหาไปคุยแถวนั้นแทนแล้วกัน อย่ามา อย่ามาคุยกับช่องผมเลย นะ สำหรับ สำหรับคนคนนั้นนะ ที่คอมเมนต์ประหลาดอะ พวกคอมเมนต์ประหลาดอะ ไป ไปหาคนที่ใกล้เคียงกันที่ท่านเฮดิสคุมอยู่ <laughs> ขอบคุณที่รับชมมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ